กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวครับกับข้าว มีปลาต้องโกด้วยนะครับ
เหรอเหรอ
กับข้าวครับกับข้าว
ไอ้เหี้ยถ้วยไอ้เหี้ยถ้วยมึงโดนกูตบไอ้สัตว์กูจำมึงได้
เออไอ้ถ้วยไหนอะพี่
ฮะ ไปไหนครับ
พี่อย่าทำผมเลยครับ พี่ครับพี่อย่าทำตีถ้วยเลยครับ
เกินไป
เกมแรกก็มีคน
เย้มันยิงแล้ว
สิมาตบตีถ้วยแล้วเหรอวะ โอ้ตายแล้ว
สิได้ถึกตบอยู่หรอกกูอ่ะบ่มีปืนน่ะ เอ้ยเรียบร้อยโดมแบบเนี้ย โดมมันมาแล้วโดม
กี่ตบตีถ้วยกูบ่
อีนี่แม่นมึงบ่มึงแม่นมึงบ่
กี่ตบตีถ้วยกูบ่
แม่นมันบ่เนี่ยถามมันเนี่ย
บ่รู้ อุตส่าห์ว่ายิ่งอุตส่าห์ยืนเบิ่งว่ามันสิเก็บปืนหยังมาวะ ก็โหดแต่ว่ายิงใส่กะ
เรียบร้อย เรียบร้อย เจอพีเด็ดไปเรียบร้อยครับผม
แตกครับผม
ลงย่างอีกลง
เออ ที่บ้านบวกปะวะ เสียงว่าหัน
มาแล้วลงมาแล้วมาแล้วบ้านบวกกันบวก
ยุ่งเทิงวะ
โดดแล้วโดดแล้ว
อ้าวน็อก <laughs> น็อก น็อกหนึ่งพี่ อยู่ข้างเทิงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่กิ้งกิ้งอย่างวะ
ใช่อุ้ย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง กดยิงบ่ออก <laughs> กดยิงบ่ออก
ลงมาอีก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 
มาอีก
มาอีกลงมาอีก
มาอีกมาอีก
เฮ้ยใช่ที่พวกมึงเปล่าจะตบที่ถ้วยไอ้สัตว์ มึงเปล่ามึงเปล่า มึงไหม หรือใครฮัลโหลได้ยินกูไหมเนี่ย
ตบตีถ้วยก็มา
กูได้ชาเล่นเหรอมึงนี่ อยากโดนตบจังเลยครับ
กูจะตบตีถ้วย ผมไปทำอะไรให้พี่ครับ
อยากโดนจังเลยครับ มาหามานานแล้วครับ เขาอยากโดนตบจังเลย
บ่มียาเลยวะ
เกินไปปากอะเกินไป
<laughs> จ้อยเราเบิ่งไปล่ะ
เบิ่งแล้วนั่งหัวเอาของโคตรแม่งโกนออกสตรีมมีเสีย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงลง
200 เมตร
ลงลงขึ้นนั่งนี่ลง
Marked a location.
100 เมตรก็มี โอ้ยอย่าติดผิด
เห็นละ หินหินหิน
Marked a location.
โอเคโอเค สองตีวะ เบิดตีหนึ่ง เบิดตีข้างล่างพี่
ที่บนเบิดบ่
แม่นเหลือในสโมกตัวหนึ่ง อย่ายิงว่าถือวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงลงไอ้ถึก
ข้างหลังเจ้าอ่ะหินสองตัวเลย
Watch out!
หินกับต้นไม้นี่ ใกล้ๆกันนะ
ลงคมคุ้มไว้โคไว้โคไว้ลง
เบิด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  เฮียตีไม้มา
โอ้ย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 
โอ้ ตายแล้ว เอ็มโฟมาดู เฮ้อ เบส เบส ปล่อยว่าจะได้จับเอ็มโฟเลย
หลายอย่างถ้าน้ำของแล้วคนแม่งแค่ดีเหรียญกวนสัตว์
มันยิงบ่ได้อีหลี มาแล้วไอเบสขวา หินขวาหมองขวาอยู่หั่นนี่
เออเห็นละ
ต่อกันไป คมได้บอกกันนี่ นี่ยิงคม
ตัวเดียวบอกว่า
สองตีมันอยู่พุ่น
โอ้ยโคตรแมงเอ้ยพลาดแล้วกู โอ้ยทางนี้มีบดง
เดี๋ยว
โอ
เอา
้ ตัวมันอ้อมเหมือนหนึ่งบักหนึ่งมันอ้อม
Run.
บ่ดูอ่ะ
คนละตีดิ
โอ้คนละตีดิพี่สัตว์ นี่นี่นี่แทนยืนดง มาแล้ว เออ
บักนี่แล้ว
มกไว้นี่ละ พูดพูดพูด
เฮ้ยสองตัววะ
ต้องมาอะไรที่หนึ่งอ่ะ พี่
ล่มจัด
โอ้เจ้าเหรียญซะดวง
<laughs> โคตรล่ม
เจ้าเหรียญซะ โอ้โคตรฟรีเลยมั้งหันอ่ะ
<laughs> ยิ่งมาถือ อะไรครับเนี่ย
เกินไป ฝีมืออ่ะสิไล่เกินไป
เกินไป <laughs>
บอกได้บาทเจ้าของต้องเรียนได้บาท
ก็ติดผิดอีกอะ
ล่อแมงเลยดง ระวังขวาระวังขวา ดงยาดงยาดงยาวัดดงยาอย่าพึ่งวัดรอวงรอวงอย่าพึ่งวัดอย่าพึ่ง
โอเค
อย่าพึ่งวัดอย่าพึ่งวัด ใจเย็น
ตัวเดียวบ่
เขาอยู่ไก่วงกับมันวงแดกมันก่อนอยู่แล้ว อย่าพึ่งไปวัดอย่าไปได้คลิปอย่าพึ่งวัด นี่ได้คลิปที่สองอีก แม่งบอกเฮ็ดได้แต่คลิปที่สองเหรอสมมุติ ปูโมกว่าปูโมกว่าออกจากต้นไม้ไปไหน
ไม่รู้อยากแต่มันนอนแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปนะ พี่เห็นว่าพี่เหรอ
เอามันขึ้นมาหอดไฟเถอะ
บอกแล้วว่าพี่แล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป